สวัสดีค่ะ อุ้ย <laughs> คนฉวย
มันจะไม่หายหรอก ต้องกินยา
คนสวย
อะเอ
คนสวยเป็นบัตร
อืมว่าสำบายตีนี่ คือเป็น คือเป็นซึมซึมยีหลา
อืมเราไม่ไม่สบาย
อากาศมันเปลี่ยน
อุ้ยหนูไม่สบายค่ะ
อากาศเปลี่ยน หนูไปกรุงเทพมันชื้น
อากาศจริงนะคะ หนูเป็นไม่สื่นเลย
โย้ยอืมเอากระดาษกระดาษอันนี้อ่ะ
อ๋อ อีหลา อ่า พี่พลอยไม่สบายค่ะเป็นหวัดเป็นไอ
จอกลางบ่ทันได้ใส่
ช่วยไปเน้นฉากมันเหลื่อม ฉากเหลื่อมเหลื่อมช่วยๆ เราไปเตรียมตัวซ้อมกันนะคะหายไวๆนะคะ
โอ้ยอีหลาจะเซ็ตเอง
ไอ
เซ็ตเอา
เก่ง
หนู
เซ็ตเอง
ค่ะวะ
ไม่สบาย
เด้อล่ะลูกเซ็ต
เซ็ต
เช็ด
เองเด้อ
เองนี่นะเซ็ตเอง
เอง
เซ็ตเซ็ตเบิ่งกันน่ะ
เช็ดเบิ่ง
เซ็ตแล้วก็สั่งขี้มูกออกพร้อม
<laughs> เสียจังขี้มูกของป้อมเป็นหวัดอากาศช่วงนี้อากาศเปลี่ยน
เดี๋ยวพ่อพาไปหาหมอเนาะลูกเนาะ
ฝนตกสิเป็นนายตอนนี้เรากำลังเตรียมซ้อมรอบค่ำครับ คุณเสบียงมาแล้ว คนน้อยไม่สบายนะคะ
อันนี้ขึ้นสี่ชุดแม่นบ่นาย
อืม อยู่กับพ่อบอยค่ะแม่แอนไปงานที่ชัยภูมิค่ะ
อีกชุดหนึ่งแม่นบ่ อ๋อโอเค โอเคแล้วล่ะจงไว้ถ้าใส่สปอนเซอร์นำแหน่สปอนเซอร์สิมีหกตัวพุ่น
ว้า
<laughs> อืม
สปอนเซอร์สิมีหกตัวเฮา
ขอกำลังใจหน่อยนะครับ หายป่วยไวๆนะคะ